สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาลักษณ์ส่งศรีรหัส 5411103068 ค่ะ วันนี้จะมาสอนการสร้างรูปเรขาคณิต 2 มิตินะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างนะคะ ก็คือวงเวียนนะคะ แล้วก็สันตรงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีสันตรงนะคะ แต่เราจะใช้ไม้โปรเซคเตอร์ เป็นอุปกรณ์ช่วยในการวาดแทนนะคะ สันตรงกับไม้โปรเซคเตอร์จะต่างกันตรงที่ว่าไม้โปรเซคเตอร์จะมีสเกลบอกนะคะ แต่ว่าสันตรงจะไม่มีสเกลค่ะ ค่ะ รูปเรขาคณิต 2 มิติที่เราจะสร้างเป็นรูปแรกในวันนี้นะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีด้านทั้ง 3 ด้านยาวเท่ากัน แล้วก็มีมุม 3 มุมขนาดเท่ากันนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเป็นรูปปิดบนระนาบนะคะ ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง AB นะคะ มีความยาวตามต้องการนะคะ ค่ะ ก็ ให้จุดนี้เป็นจุด A นะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุด B นะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราใช้วงเวียนนะคะ รัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB นะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันที่จุด C นะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ความยาวรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ค่ะ ต่อไปก็ใช้ A และ B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดกันนะคะ ค่ะ เราจะให้จุดนี้ชื่อว่าจุด C นะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปเราก็สร้างส่วนของเส้นตรง AC ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง BC นะคะ ค่ะ จากรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ ก็จะมีด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากันคือ ด้าน AC เท่ากับด้าน AB นะคะ แล้วก็ ด้าน AC เท่ากับด้าน BC แล้วก็เท่ากับด้าน AB นะคะ ค่ะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ